เดินไปข้างบนก็ได้เดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายคลิปเดี๋ยวมอไซค์กันขึ้นมา
ฝนมันตกนะน้ำ น้ำมันไหลท่วม น้ำมันไหลลงท่อไม่ทัน
อืมเดี๋ยวอ๋อเนี่ยลอยสนุกเลย ให้ถ่ายคลิปดี
น้ำมันท่วมเนี่ยเมื่อก่อนนี้มันท่วมอยู่นี่ตั้งแต่นี้นะ
นวมินทร์ห้าสิบแปดอืมไม่นบนหยุดตกแล้ว
ตั้งแต่นี้มันท่วมตลอดอ่ะ
ให้เดินเดินไปตำรวจไปไปถึงที่จักรเรา
น้ำมันตกเข้ารองเท้า
เออ มันไม่เป็นไรน้ำสาด
น้ำมันท่วมท่อ แล้วเด็กอสมเขาไม่ออกดูน้ำทั้งนั้นน่ะ
ผู้ว่า <laughs> ต้องการผู้ว่าด่วน
ว่า
ต้องการผู้ว่าด่วนอัดวิดีโออยู่
น้ำท่วมไปหมดเลยออกมาดูมั้งดิ
<laughs> มีแต่เราสองคนชอบมาดู
น้ำมันไหลท่อไม่ทัน
โอ้โห นี่สวยสูงเลย สูงยี่สิบเซน
มารับ ไหนสิ
สูงยี่สิบเซนเลยน้ำ เซน นวมินทร์
ซอยที่เราอยู่แล้วก็น้ำท่วมเต็มแบบขนาดเราตกน้ำไหลไม่ทัน
บ้าน สมัครสุนทรเวชเดี๋ยวเข้าใช่ใช่
เอาว่าบินเนี่ยน้ำท่วมขนาดเนี้ย ตกแรงจะตายตกมาตั้งแต่นู่นแล้ว เนี่ยจะได้รู้ว่านะว่าบินเวลาน้ำท่วมหรือว่าน้ำท่วมแล้วน้ำมันไหลอยู่เลยเนี่ย
อะไร โอ้เดินครึ่งหน้าแข้ง เลยไม่ได้หลายปีแล้วไม่ได้ลุย เออ เพราะเพราะเขาเขาลุยน้ำลึกไม่ได้เขาขึ้นมามอไซค์ เครื่องยนต์มันจะดับ
แต่ที่จะพวกเขาสู้มันไม่ได้ อยากเดินเข้า หัวเข่าอยู่แล้ว
อ่า อ่าหน้าบ้าน
ต้องมาถ่ายถ่ายไปทำไมที่หน้าเซเว่น
เป็นภาพที่สวยงาม อืมดูคลื่นน้ำกระทบฝั่งนะครับ อืมโอ้เนี่ยได้ขึ้นแล้วได้วิวสวย เออตีแล้วล้มอ่ะ
โอ้ยมาเล่นทะเลกรุงเทพค่ะ
มาด้วยกันมาด้วยกัน
ถนนนวมินทร์นะคะ
อืมน้ำมัน
ทะเลกรุงเทพค่ะ
ไม่ใช่สวนสยามอีกต่อไป
ไม่ใช่สวนสยามแล้วค่ะ อันนี้นวมินทร์ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าแล้วนายกไปไหนคะ
ผู้ว่าอยู่ไหนคะเนี่ย
อืม ช่วยหนูด้วยค่ะ
ต้องมาช่วยหนูละค่ะหนูนะแก่แล้วไปช่วยเด็กๆเธอพรุ่งนี้ก็จะไปโรงเรียนกันแบบไหนจะพายเรือเรือก็แพงพลาสติกก็ลำละสี่ห้าพันเรือพลาสติก
เออ โอ้โหนี่เดี๋ยวขึ้นเกิดขึ้นนะขึ้นยักษ์แล้วเนี่ย ขึ้นกระทบ
ไม่เคยเห็นท่วมแบบนี้เลยวันนี้วันที่สิบเก้าเข้ายี่สิบ
อืมไม่ลองไม่รู้ไม่ลุยไม่มัน
ถ้านอนอยู่ในบ้านก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าข้างนอกมันเป็นยังไง
เศรษฐีทั้งหลายดูไว้
วันนี้ฉันออกไป จะไปธุระ สุดท้าย กลับมีภาระต้องมาเดินลุยน้ำท่วมกรุงเทพ
อ่า อ่ามาเช่ารถได้ขาย ขายรถเช่ารถ นวมินทร์ ของทอยเอาแค่นี้ก่อนวิดีโอนี้
ตอนนี้มันยังไม่